จงปล่อยพิษ เสือดาวหิมะสังหารหมู่ท้องฟ้าจงป้องกันข้าขนาดกลางสี เอือก ออกมันเป็นไปได้ยังไงกัน จิตวิญญาณของรูปแบบการต่อสู้ของทหารกองทัพกองกำลังเสือดาวของข้าพ่ายแพ้งั้นหรอ น่าอับอายชะมัด ยืนขึ้นเพื่อข้าอย่าล้มลง กองทัพเสือดาวหิมะของข้าเป็นกองกำลังชั้นยอดในจักรวรรดิและพวกเราจะต้องไม่แพ้ อย่าพยายามดิ้นรนต่อไปอีกเลย กองทัพเสือดาวหิมะของเจ้าแพ้แล้ว ยอมรับการพ่ายแพ้แห่งโชคชะตานี้ซะ และกองทัพเสือดาวหิมะของเจ้าจะถูกลบออกจากโลกใบนี้ในวันนี้ ฮ่าฮ่าเจ้าฟังเจ้ากำลังคุยเรื่องตลกอะไร หรือเจ้าจงใจทำให้ข้าหัวเราะกัน กองทัพเสือดาวหิมะของข้ามีทหารชั้นยอด100,000 นาย ปล่อยมันไปลบไปเลย ถ้าเจ้าเห็นว่ามันดี กองทัพเสือดาวหิมะเป็นกองกำลังกลุ่มแรกของอาณาจักรวิญญาณเหนือดังนั้นจึงไม่ง่ายที่จะรับมือ ข้ายอมรับว่าปืนใหญ่เครื่องจักรสงครามของเจ้านั้นแข็งแกร่งมาก แต่มันต้องใช้พลังปริมาณมากกว่าที่จะสามารถยิงได้ 2-3 นัดตราบใดที่มันอยู่บนมือของกองทัพเสือดาวหิมะของข้าไม่เคยมีใครกลัว เจ้าฟองอย่าเย่อหยิ่งตอนนี้ผลงานออกมาดีแล้วพาผู้คนที่ถูกจับและอพยพออกไปโดยเร็ว คุณปู่ไม่ต้องกังวลไปผู้เฒ่าซุนข้าเจ้าฟางไม่เคยต่อสู้แล้วไม่เตรียมตัวไว้ก่อน ย่า กองทัพมังกรจงออกมา กองทัพเทมรอนกับไอกองทัพมังกรนี่อันเดียวกันนะครับ แต่ผมจะเรียกว่ากองทัพมังกรนะครับ กองทัพมังกรมาแล้วยอมตายเพื่อนายท่าน นายท่านแห่งทิศตะวันตก อะไรนะกองทัพมังกร นอกจากนี้ยังมีระดับนักบุญศักดิ์สิทธิ์อีก300 คนเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งไปกว่านั้น กองทัพสัตว์อสูร กองทัพมดกระหายเลือด กองทัพซอมบี้จงออกมา โอ้ ข้าไม่ได้พบเขาเป็นเวลาเพียงไม่กี่เดือน แต่ฟางเอ๋อได้รวบรวมพลังอันทรงพลังไว้ ด้วยพลังนี้ทำไมต้องกังวลกับความเป็นความตายของกองทัพเสือดาวหิมะ พวกทหารจงฟังข้าหลิงอี้ให้ข้า
ฆ่าพวกมันอย่าให้เหลือ ถึงเวลาของพวกเราแล้วทำลายกองทัพเสือดาวหิมะให้หายไปจากโลกใบนี้ซะ ศึกครั้งนี้เราต้องชนะแน่ ข้ายังไม่อยากตายหัวหน้าช่วยข้าด้วยหนีกันเถอะพวกมันแข็งแกร่งเกินไปพวกเราไม่มีทางชนะมันได้หรอก วันนี้กองทัพเสือดาวหิมะของพวกเราจะต้องจบลงแล้ว
มันเป็นไปไม่ได้ กองทัพเสือดาวหิมะของข้าคือกองทัพทหารชั้นยอดอันดับหนึ่งในอาณาจักรวิญญาณเหนือ มันจะถูกทำลายอย่างง่ายดายขนาดนี้ได้ยังไงกัน
ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และผมจะพยายามทำคลิปลงไวๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ติดภาระนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ บาย